โอ้น้องนาะโอ้ไก่เข้าซ้ำตัวแต่มันมาควายอยู่นี่มันบุญยอมเข้ามันบุญยอมเข้าทุกคนมีผู้ใดหัวยิงปืนท่านมีคนยิงปืนท่านแล้วมันบุกเข้าทุกคนมันมางน้มันบองพ่ออออันนี้เป็นเทือดที่ห้าน้องอาลีว่าแล้วอย่าให้มีเทือดที่ห้าอย่าให้มีเทือดที่ห้าเนาะงับ เข้าคนเลยแล้วว่าอ่าแล้วว่าพออรีไปแต่งให้เรียบร้อยเนาะอันนี้แบบสุ้งเลยทุกคนแบบสุ้งสุ้งงับเรียบร้อยเลยน <c oughs> ่าจะมีคนมาเนี่ยแหละทุกคน <c oughs> อรีได้ยินเขาป้าขึ้นไปเถืงทันป้าขึ้นไปเถืงทันเราได้ยินเสียงฟื้นแท้ไอพุ่นทุกคนน่าจะได้ยินเนาะตื่งอยู่พุ่นแต่ว่าอรีนั่งอยู่พุ่นอรีนั่งอยู่พุ่นทึกแล้วไก่มันไคว่เนี่มันไคว่เนี่ ใกล้ๆอาลีได้ยินนะอาลีขึ้นมาเบอร์หนึ่งเนาะอาลีได้ยินเสียงเยียบไม้คนคละหนึ่งคละเราพอดีไก่บินขึ้นพอดีไก่บินขึ้นเนาะไก่บินขึ้นจับนี่อาลีเห็นงับเรียบร้อยมันมันพอ นันพูดอยู่นี่ทุกคนบุเป็นตาบบเป็นตามาทุกคนอ๋อไก่ตัวนี้ขับสุดไก่ตัวนี้ต่อเท่อที่ห้ามามาเท่อที่ห้าเลยทุกคนซ้ำตัวเนาะตีปิกดังอีกหมักสุดเพราะันสไตล์พรอมที่แค่แาบบานี้พรอมตีปิ๊กมาแปับเดียวเลย มา oh เงานได้มักบุได้คันว่าพ่ออาลีบมาเพื่อนีบได้แกงนี่ชื่อว่าบไดอีกตัวนี้บไดอีกเพราะว่ามันสูงดีที่เขาคนเปนเขาคนหมดเลยพี่เ้อะเพราะว่า เพราะว่ามันปิ้นคนมาปิ้นคนมาเนาะมันบูปินน้นคนมากะมุนมัดหัวมันเพราะว่ามันพีกเน,นี่ยงับไปถึงมันปิ้นลงมาแล้วปิ้นลงมาคือบบกาไว้ปิ้นไปพุ่นปิ้นมาทางห้าไก่นี่ มัเขาคนเขาหูกลนหมดเลยคนว่ามันกินคนมาทางนี้เนาะกลินกลุ่นมาทางนีน้เราเป็นหัวกรงสันพร้อมบวกเรามันพร้อมจะไปแล้ว ที่ได้ทีโมเมนตัวผู้เนาะตัวผู้บินบินไปจับกกนั้นพุ่นตัวลุ่มพุ่นอลียานคนอันซ้องคนท่านอีมากับพอเลียวมาเนาะเขาได้ยินเขาลมกันขึ้นมาท่านวันหนึ่งได้ยินเสียงเยียบไม้แท็บอ่พุ่นพุ๊บปุ๊บบินขึ้นนี่ขันบุเยียบไม้อยู่นี่บนแน่ใจว่ามันจะออกมาบ่เพราะว่ามันมันแป้นไงมันแป้นวันนี้เดี๋ยวอลีทายให้เบิ้งเด้อ เนี่ทุกคนไก่ป่ามันจะอยู่ในนี้ไก่ป่ามันจะอยู่ในนี้เนาะเพราะว่าบอนนี้มันตึบทุกคนอาลีได้ยินแล้วเสี่ยงกไอยมันนะมันตึบเนาะแล้วบอนนี้มันเป็นแปลนลงลูแบบนี้ป่ามันอีทื่อเห็ดแล้วเห็ดแล้วอกลุ่มทื่อแล้วกลุ่มทื่อแล้วเจะเจ๊เจ๊เจอีกเติมซ้ำมือมีลูกแหละมีไข่แหละกลุ่มทื่อแล้วออกแล้วงับเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะกลุ่มทื่อทำไมโอ้คนยังล่นอยู่เนี่ย ยมีคนล่นอยู่เต็มเลยทั้งกามันลูกก็นี่บนนี้โล่งๆเลยพี่น้องนี่เห็นบอ่อกอริวาสิปะอยู่ลุ่มหมดแล้วคันปะอยู่ลุ่มแห้งหายปะอยู่ลุ่มใกล้มันน่าอายเนาะช่วงนี้มันบ่อยักเฮาบันรดาเนาะบ่อยักเฮาแห้งโอเคเนาะพี่น้อง ปะไวลุ่มนี่ก็ได้ถ้ามันเป็นชั่วโมงคนละก่อนสิลงมาคันมันปักคืนแท้คันมันปักคืนเขาวางใกล้อยุต่าแท้มันเลี้ยนมาอุลูอุลูซะแท้เนี่ยแบบนี้มันเลี้ยนมาแท้คันมันเข้าแบบนี้เรามันต้องเข้ามามโม่อยู่แล้วแต่ว่าเขาปะไวอยู่ควนเนาะมันก็เลยบุกเข้ามา